ผิวที่ใช้ cosmelan ถ้าดูแลความชุ่มชื้นไม่ดีนะคะ ปลายทางก็คือผิวพัง คือต้องเข้าใจว่าผิวที่ใช้ cosmelan ในช่วงแรกเนี่ยอารมณ์เหมือนถูกถลกออก เพราะฉะนั้นมันจะเจอชั้นผิวที่ลึกเข้าไปข้างใน มันคือเหมือนผิวเด็กแรกเกิด ที่แบบว่าถ้าเราไม่มีการปกป้องเขาให้ดีเพียงพอ ก็คือแดดก็คือจะทำลายผิวเราทีนี้ที่เราเป็นฝ้าเป็นกระมันจะหนักขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นป้องกันตัวเองได้คือป้องกันเลย ให้หน้าสัมผัสกับความร้อนให้น้อยที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ในการใช้ cosmelan นะคะ หัวใจสำคัญในการใช้ของเขาที่ที่ทุกคนจะต้องจำเอาไว้เลยนะคะ ก็คือเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ คือต้องบอกว่าการใช้ cosmelan เนี่ยไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ เพราะว่าบางคนดูแลตัวเองไม่เป็นนะคะ ไม่เข้าใจถึงเรื่องของการดูแลความชุ่มชื้น คือผิวที่จะใช้ cosmelan ทรมานและลอกมากที่สุดเลย คือผิวแห้ง เป็นผิวที่น้ำมันน้อยอยู่เป็นทุนเดิมแล้ว ผิวแห้งแล้วพอใช้ปุ๊บก็คือจะแห้งตึงแสบแดง
เลี่ยงแดดได้เท่าที่เลี่ยงได้ ถ้าต้องออกแดดจริงๆ ก็คืออย่าลืมร่ม อันนี้หนึ่งก็ประจำก็ต้องมีพกร่มเป็นอย่างน้อย นอกจากร่มแล้วก็หมวก
เอ่อยังต้องเจอแสงแดดมลภาวะ เพราะว่ายังต้องขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> ยังต้องออกทำงานตากแดดว่าอย่างนั้นนะคะทั้งๆที่แบบใส่แมสด้วยใส่แว่นตาแล้วถือร่มแล้วหน้าก็ดีขึ้นจริง แต่ว่ามันก็ยังมีในเรื่องของแดดที่ต้องเผชิญอยู่ทุกๆวันนะคะ